สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลากันที่เกาะ Stormbreak Island กันนะครับผม เป็นเกาะที่อยู่ทางฝั่งนี้นะ นี่ที่เมาส์ผมชี้อยู่นะ อุ้ย เป็นเกาะที่แบบว่า สวยมากเลยครับ โอ้โห ดูสิ มีเป็นคริสตัลสีฟ้าเต็มเกาะเลยครับ โอ้โห สวยจัง นี่มีเป็นร้านค้าตรงข้างหน้านะ ข้างหลังก็เป็นโขดหินครับ แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย อุ้ยข้างในมีประตูมิติด้วยครับ เห็นไหมครับ อะไรอ่ะ เข้าไม่ได้เหรอ ชักจะน่าสงสัยแล้วสิ ว่าเกาะนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ดูแปลกๆหลายอย่างเลยแฮะ ว่าแต่ว่าข้างบนนี้มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ถ้าเราขึ้นไปได้แล้วก็จะเจออะไรหรือเปล่านะ ข้างบนนี้ก็ไม่มีอะไรนะ หรือว่าผมจะคิดมากไปเองหรือเปล่านะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ เฮ้ย มีคนวิ่งตามผมด้วยแฮะ มีสาววิ่งตามทุกคน เฮ้ย มีสาวตามหลัง โอเค ใส่เหยื่อ กินยาให้พร้อม ตกปลากันดีกว่าครับ อุ้ย ตกปลากันสาว อุ้ย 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 ปลาสวยจัง โอ้ สีส้มด้วย โอ้ย หนักจัง ดึงไม่ขึ้น อ๋อ เหยื่อผมหมดนี่นา ก็ว่าอยู่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ตอนนี้ผมใส่เหยื่อเป็นเหยื่อดราก้อนเบ็ดนะครับ เป็นเหยื่อมังกรนะ อยากรู้ว่าจะได้ปลาดีหรือเปล่าเนาะ มาลองดูหน่อยสิ พลังแห่งมังกร อุ้ย ตัวใหม่ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ ใหญ่มากอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย โอ้ 1 ใน 3 ล้าน โอ้ my god ได้เป็นออโรราสปองมานะครับ <laughs> ชื่อน่ารักจัง สปองเนี่ย โอ้ ได้มา3ตัวแล้ว เหยื่อมังกรก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้ สวยอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย เมื่อกี้ได้เป็น Thunder Barracuda มานะ โอ้ เท่มากครับตัวนี้ โห ของขวัญเยอะไปแล้ว <laughs> ของขวัญล้วนๆเลยอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย ตัวใหม่ โอ้ สวยอ่ะ นอนข้างหลังครับ นี่ ตัวสีฟ้าเลย โอ้ นี่ครับ ได้เป็น Storm Eel มานะ โอ้ สวยมากอ่ะ มองจากในภาพนี่ก็สวยมากเลยครับ ตอนนี้ขาดอีกแค่3ตัวครับ ก็จะครบแล้ว อุ๊ย ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้โห อุ้ย โอ้ my god ได้ปลาตัวใหม่มาแล้วครับผม โอ้ตกนานมากเลย <laughs> ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้ <laughs> และนี่คือหน้าตาของเจ้าปลาตัวใหม่ที่จับได้มาเมื่อกี้นี้นะครับ แทนแทน โอ้โห อุ้ย น่ารักอะ <laughs> ตัวอะไรครับเนี่ย น่ารักมากเลยดูสิ โอ้เป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์ตรงปลายจมูกของเขานะ โอ้แววตาเนี่ยคือแบบ โอ้ แววตาดูน่ารักอะ <laughs> ดูเป็นปลาที่แบบว่าแสนซนเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับ แววตาแบบว่าดูเจ้าเล่ห์ดีนะ <laughs> ตรงนี้เหมือนหูเลยครับ โห สวยมากอะ โห สวยอะ คล้ายๆเหมือนพวก เหมือนพวกปลาโลมาเลยนะเหมือนปลาโลมาเลย ปลาโลมากึ่งฉลามก็ไม่เชิงนะ เหมือนหลายตัวเลยอะ ผมชอบชื่อปลาตัวนี้มากเลยครับ เป็นชื่อปลาที่เท่มากเลยอะ ชื่อว่า Storm Caller Swordfish ครับ โห ชื่ออย่างเท่อะ ในหนังสือนี่ก็คือหายากเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นปลา3ตัวท้ายๆเลยครับที่เราต้องตกนะ โอ้ สุดยอดครับ ขาดแค่2ตัวครับก็จะครบแล้ว
A few moments later.
อุ๊ย ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย น่ารักอะตัวอะไรเนี่ย <laughs> ว้าว สุดยอดเลยครับ ได้ปลาตัวใหม่แล้วครับผม คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมตกได้เป็นปลาตัวนี้มาครับ โอ้โห อุ้ย น่ารักอะตัวอะไรเนี่ย <laughs> อุ้ย น้องทำปากแบบว่า <laughs> น่ารักอะ ว้าว โอ้สีสวยมากเลยครับ เป็นประกายดวงดาวเลยครับ โอ้สวยอะ โอ้โห มองไกลๆคือสวยมากเลยครับ โห เป็นเหมือนดวงดาว เปล่งประกายเลย โอ้ สวยมากอะ เรืองแสงด้วย ตานี่กลมเลยนะครับ น่ารักไม่พอนะ แถมสีสวยด้วยตัวเนี้ยชอบมากเลยครับ นี่เป็นปลาที่สวยมากเลย ในหนังสือนะครับ น้องมีชื่อว่า Cosmic Puffer ครับ คล้ายๆเป็นปลาปลากระเป้าครับ โห เป็นปลาปลากระเป้าที่สวยมากเลย เป็นปลาปลากระเป้าอวกาศนะครับ โห สวยมากเลยครับผม โห ตกยากเหมือนกันนะเนี่ย 1ใน 142 ล้าน โห ยากจัง น้องน่ารักมากเลยครับ ผมชอบมากเลย น้องปลาปลากระเป้าอวกาศครับ <laughs> น่ารัก ตอนนี้ขาดปลาแค่1ตัวครับ ก็จะครบแล้ว น่าจะตกนานเหมือนเดิม <laughs> อุ๊ย ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห ได้ซ้ำสองตัวเลยเหรอครับเนี่ย นี่ครับ ได้ซ้ำสองตัวแล้วครับผม อุ๊ย ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้โห ได้เป็นปลาปักเป้ามาสองตัวแล้วครับ <laughs> ปลาปักเป้าอวกาศอีกแล้ว
One day later.
ตอนนี้ประตูด้านหลังของผมก็ถูกเปิดออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีไม้กั้นเหมือนตอนต้นคลิปแล้วครับ ในอนาคตเราอาจจะได้เข้าไปในถ้ำนั้นกันนะครับ แล้วก็ไปสำรวจพร้อมกันนะครับผม ส่วนตอนนี้ผมขอตกปลาให้ครบก่อนนะ ใช่ เพราะว่ายังตกปลาไม่ครบเลย <laughs> นานมากเลยที่นี่
Many hours later.
อุ้ยโอ้โห สวยจัง เจ้าปลาตัวนี้นะครับผม มีชื่อว่า Tempest World Shark ครับ อ่ะ นี่คือฉลามเหรอ ผมมองแวบแรกคือผมคิดว่าเป็นปลาวาฬซะอีกนะเนี่ย คือส่วนหัวนี่เหมือนปลาวาฬมากเลยครับ ว้าว แล้วก็มีแบบว่าพ่นเหมือนเป็นก้อนเมฆหรือเปล่าครับเนี่ย ออกมาจากปากนะ โดนตาเป็นสีฟ้า โห ลายสวยมากครับ ลายเหมือนกับเป็นก้อนเมฆหรือสายหมอกเลยครับ โอ้โห ด้านหลังเป็นลายเหมือนตารางเลยครับ สวยจัง ตอนแรกผมคิดว่าเป็นตารางเล่น XO นะ เหมือนตาราง XO มากเลย <laughs> ลง X ลง O ได้เลยครับ ถ้าเอามาเล่นนะ <laughs> เราเล่น โอ้โห พอมองจากข้างล่างแล้วนี่คือ เหมือนกำลังพ่นเป็นสายหมอกออกมาจากปากนะครับ น่าจะเป็นสายหมอกหรือก้อนเมฆนะ สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห มีฟันด้วยนะ โห ฟันเหมือนคนเลย <laughs> นี่ครับ บนหัวก็มีเป็นเหมือนเป็นก้อนเมฆแปะอยู่บนหัวครับ <laughs> น่ารักอ่ะ ปลาตัวสุดท้ายของเกาะ Stormbreak Island นะครับผม ที่เราจับได้มาเมื่อกี้นี้ สวยมาก ในที่สุดนะครับ เราก็ตกปลาที่เกาะ Stormbreak Island ได้ครบทุกตัวแล้วครับผม หลังจากที่ว่าพยายามมานานมากครับ และนี่คือผลงานที่ทำได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห ตกครบหมดแล้ว <laughs> นานมากเลย ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะขอบคุณจากใจเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ในอนาคตนะครับ เราจะมาสำรวจถ้ำด้านหลังกันนะครับผม ในอนาคตเราจะกลับมาที่เกาะนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม คอยติดตามรับชมได้ ในเร็วๆนี้นะครับผม ผมจะกลับมาสำรวจประตูมิติด้านหลังของเกาะนี้กันนะครับ